เอาละสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมในรายการ Theweb EvilRock กับผม Theweb นะครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนไป Rocky Ford กันนะครับผมแต่ตอนนี้ ผมต้องไปเก็บของก่อน เพราะว่าแม่งมันจะเช้าแล้วด้วยยังตี 4พกไนท์มาเฉยเลย อ่ะภารกิจในวันนี้คือเราจะไปยิงคนใช่ไหม เราก็จะไปทำการหาทีมแล้วก็มาเล่นกับเรา แต่ตอนนี้ขอเก็บไนท์กัน เราจะใส่หมวกช่างแอร์นี่ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวกล้วย โอเคงั้นเดี๋ยวไว้ตัดไปเจอกัน ตอนที่ผมถึงเมืองเลยแล้วกันนะ เฮ้ยมาแล้ว นี่ผมบอกเลยว่าผมเล่นไม่เก่งนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยโอ้ยมีตัวลงมาจากถนนนี่แดง2ตัว ให้ตายเถอะผมยิ่งยิง เกมนี้ไม่ค่อยเก่งอยู่ด้วย โอ้โหเสียงฟาร์มาร์ทผมบอกกันเลยว่าถ้าผมเล่นไก่ยังไงต้องขออภัยนะโอ้ยเอวีดีก็มา เพราะฝีมือผมก็ด้อยพัฒนามาก อ้าวไม่ก็ผีเยอะ เมืองนี้ผมไม่ชอบเลยเพราะว่าแม่งผีเยอะแต่ก็ยังมาเล่น มันอยู่บนเขาหมดเลย อยู่บนเขาหมดเลยเหรอ โอ้โหสไนก็มา มีเข้าก่อนมีเข้าก่อน ฮึบปูปั๊บไม่มีคน เอาคูเกอร์มา เอามากันผี เขาคนอื่นเขายิงกันแล้วเรามานั่งฟาร์มผีอยู่ ดูซิว่ารอบนี้เราจะฆ่าได้สักกี่ตัว ผมได้ยินเสียงว่ะ
ก็เลยหนักอะเดี๋ยวคิวบีได้ลงเลย
เอาแตกว่ะ อุ้ยทำได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวเอายาก่อนเอายาก่อน
เอาเอ็กบอร์ดลงให้ก็ได้
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ยสไน แต่ผมเป็นคนที่ไม่เล่นสไนนะเพราะงั้นแล้วสไนจะไม่อยู่ในสายตาเท่าไหร่ โอ้ย เฮ้ยอีโว เดี๋ยวไปโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มันจะไหนยิงวะ โอ้ยเกือบตาย
ตาย
จากไหนยิงวะ
จะได้ตายแล้วมันจะได้รู้
โอ้ยมันไม่ออกมาวะ
เขาเล่นกันเป็นไง
กุ๊ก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  เอาคืนบ้างมึงกุ๊กเยอะไอสัตว์
เอ้ย
กุ๊ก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 
ตีพี่เขาดิเว้ยตีพี่เขาดิไอ้
กุ๊กเยอะมึง เฮ้ยผมเจอ buggy ว่ะ นี่ไอ้หนุ่มมาแล้ว เขามาพร้อมกับ buggy อันแสนยิ่งใหญ่และเกรียงไกร เขาจะมาสังหารศัตรูด้วยความไวอันย่องยำนี่แน่ว่องไวและย่องยำ เข้าหน้านี่ เข้าหน้านี่ว่องไวและย่องยำ เฮ้ยมันจะมีคนมาว่องไวและย่องยำด้วยวะ เดี๋ยวเก็บหมวกกัน นี่ว่องไวและย่องยำ โอ้ยกระเป๋าไม่มี ก็บอกว่ากระเป๋าไม่มี เก็บไม่ได้เก็บได้แล้วที่จำเป็น อันนี้ขึ้นมาอันนี้ขึ้นมาทิ้งไป ว่องไวและย่องยำ เฮ้ยไอผีเหี้ยหลบไปก่อนมึงอะ ตั้งผิดทางปะวะ กระเป๋าไม่มีเอาไงวะ ไปก่อนแล้วกัน ไปตั้งหลักบนเขาก่อน แล้วก็เก็บไม่ได้ตอนนี้เราต้องทำการถอยก่อน ลบยาแป๊บ ว่องไวและย่องยำครับ ไอ้เหี้ยคนละคนเงินไอ้สัตว์ ว่องไวและย่องยำครับผม ฟึบ ว่องไวและย่องยำ ไอ้ว่องไวและย่องยำ แล้วกูมาทำไมนะ โอ้ยไม่มีกระเป๋าอ่ะ ของบอลเลยเย็ดเป็ด ว่องไวและย่องยำเพื่อน ไปดีกว่าเว้ย ไปดีกว่า ไม่ใช่อะไรหรอกครับคือของนะครับผมเราต้องขออนุญาตดิไปเก็บก่อนถึงแม้จะเป็นแค่นี้ก็ตามที ไปละ แม่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับการที่ผมเก็บของแล้วดิสแล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องเข้าใจนะครับคือผมก็ต้องเล่นแบบห่วงของด้วยนะเพราะว่า part นี้เราก็ไม่ได้มาเล่นแบบ เอาไฮไลท์หรือมาเสียของโดยตรงเลยแต่ผม ไม่มีปืนนะครับผม SCAR ผมก็มีแค่40กระบอกแค่นั้นแหละที่ผมมี ตึกใหม่มี1ครับผมว่าพวกมันหมดเลย2ตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าพวกมันจะมาอีกป่ะนะ ผมลองเก็บของที่เหลือกันปั๊บเขาให้ปั๊บ ปั๊บปั๊บ เก็บของที่เหลือกัน ปั๊บเขาให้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  ฮัลโหลเพื่อนเรากลับมาเก็บของเพื่อนนานแล้วนะบ๊ายบาย <laughs> ไม่เป็นไม่เป็น
มันกำลัง
อัลลาปลา is me one long day I shoot my friend เคาะประตูดังก๊อกก๊อกแล้วเรามาชนแก้วกัน แม่มันก็เป็นแนวอย่างนี้แหละนะผมก็เล่นกันอย่างนี้แหละ ต้องเข้าใจด้วยนะเพราะว่าผมเป็นแนวสายดูดโดดดิสแต่ถ้าเล่นกับแคนเนี่ยจะอีกเรื่องหนึ่งนะแต่อันนี้เล่นคนเดียวผมก็เลยต้องหาของเนี่ยดูของในตัวมันเนี่ย เห็นไหมผมมีแค่นี้แหละอันนี้ก็เพิ่งไปซื้อมาอาทิตย์ก่อนนะก็เลยมีปืนผมขี้เกียจฟาร์มนั่นเอง ถ้าใครสนใจจะ donate ปืนหรือเกราะให้ผมลงไปลุยต่อลงไปบูก็ได้นะผมจะเป็นกระสุนหรือเป็นอะไรก็ได้ผมรับหมด โดดไม่ขึ้นวะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ มีอะไรกันวะ มีคนเหรอ
เฮ้ยโคอี้ตรงนี้ไปไหนแล้ววะอุตส่าห์เล่นซ่อนหา
โอ้โหมีการเล่นซ่อนหากันด้วย
เออ
โอ้โห
อยากมันก็ดันมาตึกไม้เหงา
ดัน ป้อนี่กูไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เออทำไมนายลงมาดันเราดิเพื่อน
ผมก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยตัวเปล่าเนี่ย
เอ้ย เอ้ยโคอี้ชุดเต็มข้างหลัง
ไม่ครับเล่นด้วยเล่นด้วย
ตัวเปล่ามีแต่ชุดเต็ม
ไหนเรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
เล่นด้วยเล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย ผมยิงนะไม่ตีเหรอ
ไหนไหนไหน ที่แล้ว
เฮ้ยตึกใหม่เอาว่ะ
เกงไก่ทั้งนั้นเลย
มาดิ
เลอะเทอะเลย
เลอะเทอะ
เฮ้ยนายช่วยเอามือมาลองหน่อยได้ไหมเราจะปีนข้ามกำแพงเพื่อน
สกิลนี่ว่า เกลเทอะ
ฮะ
เรานายช่วยเอามือมาลองตรงกำแพงให้หน่อยเราจะเอามือเราจะเหยียบมือนายขึ้นกำแพงเพื่อน
ไอ้เหี้ย พี่มึงพูดส่ง
เออนั่นแหละ
พูดซะง่ายเลย
นายมาอยู่ตรงนี้หน่อยดินายช่วยส่งเราข้างกำแพงหน่อยดิเพื่อน
ผมวิ่งไปผมก็ตายแล้วยาผมไม่มี
เอาเหรอ
เดี๋ยวผมเอาสไนลงผม
โอ้สไนเลยเหรอ M1 ป่ะ M1 ป่ะไอ้ที่กระบอกสีส้มอ่ะ
โอ้ยเอา SP ก็พอ M1 พ่องสีส้มพี่
อ๋อมีจริงๆ นัดทีนั้นนัดละ50 damage อะ
อันนั้นมัน M1 กี้เปล่าสีน้ำตาลอ่ะ
<laughs> นั่นแหละ
อ่า อาจ
ลงโอ้โหมีตั้ง3ตัวกลัวอะไรวะ ทีมเรามี3คนกับไก่1ตัวเนี่ยเฮ้ย
ใช่โดนไม่กล้าลงมาโดน
เจ้ากลัวอะไรเฮ้ยเดี๋ยว
มาวินพี่พูดมากว่ะ
เฮ้ยเรามาพร้อม skill ทรงพลังเพื่อนเฮ้ยหลังเกิด นู่นทั้งเขา เรียนแล้ว
ผมมาวิ่งเข้าบ้านสองชั้นกันก่อนไหม
มาตั้งโล่ดิเพื่อนตั้งโล่เข้าเดี๋ยว
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเร็วๆวิ่งเข้าบ้านสองชั้นเร็วๆ
วิ่งมา เร็วๆ พี่มามีพี่เพื่อนมากจังเอา
เข้าบ้านก่อนปลอดภัยก่อนกู
เดี๋ยวเราด้วยเฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งมาเดี๋ยวตึกใหม่มันชาร์จ
โล่มาตั้งขึ้นได้ไหม เดี๋ยวตึกใหม่มาชาร์จโอ้มีการวางแผนไว้ เฮ้ยเอาจริงดิ เอารอผีใหญ่ <laughs> ตอนนี้
ผมขึ้นแล้ว
เออยิงผีเลย
เฮ้ยมาวินไปเฝ้าแถบนู้นดิ
ผมเหรอ
ไอ้เหี้ยพี่ไม่
เอาก็เอาให้
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
ในบ้านมีตัวในบ้านมีตัว
อยากมันก็ดันมา
เฮ้ยไม่อยากมันก็ไม่เอามา
เออ กูไม่มียากูจะไปไงวะ
มี
ขออยู่รอบ
ปืน
เฮ้ยพี่เดี๋ยว
นอกได้ไหม
ดันไปนานแล้วพี่
ผมเอาอีกตัวหนึ่งลงพี่ช่วยไอ้นี่ผมด้วยนะ
ได้
อีกตัวหนึ่งขึ้นพี่
ใครไม่หอด
งั้น
เออเอาเล่นตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว นายช่วยส่งเราขึ้นก่อนได้ไหม
<laughs>
ฮึบเฮ้ยเพื่อนทำไมเราโดดทะลุตัวนายเพื่อน
มันส่งไม่ได้ก็บ้าปะเนี่ยพี่
เอ้าส่งได้ทำไมเราเล่น Battlefield เรายังส่งได้อะเพื่อน เห็นมันทางขวาตัวนี่หว่า
ขึ้นมาก่อนขึ้นบ้านสองชั้นมาก่อนเร็ว
นายขึ้นเลยเพื่อน เรา จะเป็นสายตรวจให้
เฮ้
<laughs> มากันเยอะเลย
เฮ้ยไปหลังบ้านแดงมีว่ะ กำลังเข้าไปเลยเพื่อนเข้าไปเลย ในบ้านแดงมีนะชุดเต็มด้วย ระวังด้านหลัง
รอมันเพื่อนรอมัน
เอาเร็วเร็วเลย
รอเลย
เอาเลย
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ไอ้ตึกใหม่ไปไหนหมดวะ
ไม่เพื่อนมาเลย เพื่อนมัน สวยแล้ว
สวยนะมีสวยนะ
เราซีเฮ็ดจังไหนดียังไง
จาก ที่จังใดดอกโดดยอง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 
แคมป์แล้ว
แคมป์เลยแคมป์เลย
เฮ้ยมึงมี DX กับเพื่อน
มีสองอันอะ
แล้วสุนใบซันอ่ะมีป่ะ
เฮ้ยเพื่อนอย่าทำร้ายเราเราเป็นไก่ตัวนึงอ้าว
นี่
มีไหมมีไหม
ยิงดู
เฮ้ยรีบเข้าบ้านดิเพื่อน ข้างหลังเข้านะ
เราเป็นแค่ไก่ตัวนึงฮัลโหล ไม่ต้องห่วงเพื่อน
เฮ้ยโคอี้เกิดมาวินมึงวิ่งเข้ามาดิยืนน้ำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อินปล่อยเราไว้
วิ่งมาด วิ่งมา
ทิ้งเราไว้ที่นี่แหละ
โดนมึงโดนมึงโดน
นายดูทางนายไว้ โอ้โหโคตรโหด
บอกแล้ววิ่งมา
เราไม่ตีเพื่อนเราจะตายแล้วเลือดหน้าซีดแล้วเพื่อน
เฮ้ยนายระวังหลังกัน
ไม่เพื่อนเราจะตายอย่างสันติเพื่อนเราจะตายอย่างสันติ
เฮ้ยบ้านสองชั้นตี้เขาหน่อยนาย
ตีเลยตีเลย
เรากลัวจังเลย
โอ้เชี่ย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 
เฮ้ยมึงจะเคาะทำไมวะ
เพื่อน กัน
Help me my friend I want to mend it
โอ้ยเออ
Nice to meet you
ลงแล้วลงแล้วเรียบร้อย
I am player nooper แอะ
เฮ้ยเลือดแตก
เฮ้ยนายขอดิ
พักความสนุกสนานไปแค่นี้นะครับผมนะก็อาจจะเป็น part ไม่สั้นไม่ยาวก็เล่นได้ประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่าผมก็ต้องรีบไปจัดต่ออย่างอื่นด้วยนะก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ครับผมเฮ้ยเดี๋ยว XP เรามี 6,000 รับไม่ได้ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับกดไลค์ subscribe นะ yeah.